สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ฟอร์ด Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับราคาขายอยู่ที่ 994,000 บาทนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับคันนี้ต้องบอกว่ามีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ Ranger Sport สีดำนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับการตกแต่งเพิ่มเติมสำหรับคันนี้นะครับจะมีอะคริลิกฝากระโปรงนะครับคำว่า Ranger นะครับแบบนี้นะเป็นสี ดำนะครับ แล้วก็ตัวชุดหน้าเนี่ยทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นชุดหน้า Raptor นะครับกระจังหน้า FORD นะครับมีไฟ LED 3 จุดนะครับก็สามารถเลือกสีได้นะว่าจะเอาสีขาวหรือสีส้มนะครับ ชุดกันชนหน้านะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับรับตัวของกระจังหน้านะครับชุดกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับชายด้านล่างจะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกนะครับมาให้แล้วก็ตัวไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า LED นะครับพร้อมกับ ไฟวิ่งกลางวันนะครับที่เป็น LED นะครับ ไฟหน้านะครับบอยทำการใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านให้แบบนี้นะครับผม มีคิ้วล้อนะครับรับกับในส่วนของกันชนนะครับ ล้อแม็กนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ ซีรีส์ยางจะเป็นซีรีส์ยาง 275/55 R20 นะครับผม นี่ยางจะเป็นยาง all terrain นะครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็นแม็กลายก้าน Y ให้ดูนิดนึงนะครับมีออฟเซ็ต-5นะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็นยางที่บอกครับ all terrain นะก็จะมีดอกยางที่ใหญ่หน่อยนะครับสำหรับการวิ่งที่จะใช้ลุยในบางพื้นที่นะครับ ด้านข้างนะครับติดกันสาด4ชิ้นนะครับฟิล์มเซรามิกความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะมือเปิดนะครับใส่ในส่วนของเบ้ากันรอยนะครับ แล้วก็จะมีบันไดข้างมาจากโรงงานนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ให้ดูด้านข้างแบบมุมไกลๆนะนี่ครับพอแต่งมาต้องบอกว่าหล่อเท่มากเลยนะครับ แต่เรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับด้านท้ายเนี่ยตัวรถจะมีกระบะ ที่ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีที่เหยียบขึ้นด้านท้ายกระบะนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็จะมีใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายเพิ่มเติมนะครับเป็นสีดำด้านนะกันชนท้ายนะครับสีเทานะครับมีกล้องมองหลังนะครับฝั่งใต้โลโก้นะครับและด้านขวาจะมีคำว่าสปอร์ตนะครับเป็นเพจนะ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยดูในส่วนของ Ranger Sport นะครับ โทษทีครับลืมบอกกุญแจจะเป็นกุญแจ keyless นะ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทาแบบนี้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางมี push start นะครับ ตัว ที่วางแก้วนะครับใส่เพิ่มเติมนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ ไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับมีปรับสูงต่ำของไฟนะครับแบบ manual นะครับหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด8นิ้วนะครับ รองรับภาษาไทยมี Cruise Control นะครับ แล้วก็multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอกลางนะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะครับ แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไร้สาย แล้วก็ช่องเสียบ USB Type A Type C นะครับ เกียร์ออโต้6 สปีดสามารถเล่นแบบ manual ได้ด้วยนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ มีให้เลือกถึง 4 โหมดนะครับ แล้วก็ระบบ Auto Start Stop นะ แล้วก็ระบบป้องกันการไหลนะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกมองหลังตัดแสงนะครับ อัตโนมัตินะครับ พร้อมช่องเสียบ USB นะครับสำหรับติดตั้งกล้องบันทึกนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมี Airbag 6 ใบนะครับ ระบบเบรก ABS EBD พร้อมกับระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะ ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้านะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือโปรโมชั่นนะครับ รถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะครับกับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0863232518 นะครับ หรือว่า add ID ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ